บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท,ท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระภูมิพระภาพอาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งประธรรมและประสงค์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมจะแสดงโพธิปักกิยธรรมในหมวด 5, อินทรีห้าสืบต่อจาก อิทธิบาทสและที่ได้แสดงมาแล้วก็คือสติปฐานสี่สมปทาน 4, สี่อิทธิบาทสี่สามหมดมาถึงหมดที่สี่คืออินทรีห้าอินทรีนั้นได้แก่ธรรมะที่เป็นใหญ่เหนือกิเลสหรืออธรรมอกุศลธรรม ที่ตรงกันข้ามและธรรมะที่เป็นอินทรีย์นี้เป็นข้อที่กล่าวว่าผู้นั้นผู้นี้มีอินทรีย์อ่อนมีอินทรีย์แก่กล้าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ผู้ฟังซึ่งมีอินทรีย์ คือธรรมะที่เป็นใหญ่ดังนี้ตามควรแก่อินทรีย์ของเขาเมื่ออินทรีย์ยังอ่อนก็ทรงสอนให้ปฏิบัติทำอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นและก็ทรงแสดงธรรมะโปรดไปโดยลำดับแม่ผู้ที่เข้ามาบวชปฏิบัติเพื่อความพ้นกิเลสและกองทุก พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมะโปรดให้พอเหมาะกัอินทรีย์ของเขาเช่นเดียวกันถ้าอินทรีย์ยังอ่อนก็ทรงแสดงธรรมะที่เป็นธรรมดาสามัญที่เข้าใจง่ายคือที่เขาอาจจะเข้าใจได้อาจจะปฏิบัติได้และทรงแสดงขยับให้สูงขึ้นโดยลำดับ จนถึงอินทรีแก่กล้าจึงทรงแสดงธรรมะโปรดเพื่อความสิ้นกินเลสและกองทุกข์ซึ่งเมื่อมีอินทรีแก่กล้าแล้วก็สามารถได้ปัญญาเห็นธรรมตรัสรู้ธรรมอันเป็นเหตุตัดกิเลสและกองทุกข์ตั้งแต่บางอย่างจนถึงได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น อินทรีย์นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นข้อที่พึงปฏิบัติอบรมให้เป็นพื้นฐานสำหรับที่จะได้รองรับธรรมะที่สูงขึ้นสูงขึ้นอินทรีย์หคือหนึ่งสัทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาสองวิริยทรีย์อินทรีย์คือวิญญริยะสามสตินทรีย์ อินทรีคือสติสีสมาธินีอินทรีคือสมาธิและห้าปัญญนสีอินทรีคือปัญญาพระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงอธิบายอินทรีทั้งห้านี้ไว้ทุกข้อทั้งที่เป็นอธิบายโดยทั่วไปและที่เป็นอธิบาย อยากสูงทุกข้อดังจะได้นำมาแสดงไปทีละข้อสัจคินรีอินรียคือศรัทธาข้อหนึ่งได้ตัดแสดงไว้ว่าอริยสาวกสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะในพระธรรมวิเวนในนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อความตรัสรู้ของพระตถา,าคตพุทธเจ้าว่าอิติปิโสพระกวาพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแม้ด้วยประการอย่างนี้อย่างนี้อรหังเป็นพระอรหันตภูไกลกิเลสควรไหวควรบูชา สัมมาสัมพุทธโธตรัสรู้เองชอบวิจยาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมในวิชาคือความรู้จนณะคือความประพฤติสุกโตเป็นภูตเด็ดไปดีแล้วโลกวิดูเป็นภูรู้โลกอนุตตรบุริสธรรมะสรารธิ เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษบุคคลที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นจะยิ่งขึ้นไปกว่าสัทธาเดวะมนุษย์สร้นนั่งเป็นศาสดาคือครูแห่งเทพและมนุษย์ทั้งหลายบุตโธเป็นผู้ตื่นด้วยความรู้ เป็นผู้เบิกบานแล้วในคุณธรรมทั้งหลายอย่างเต็มที่บัณว่าเป็นผู้จำแนกแจกธรรมสั่งสอนประชุมชนและเป็นภูมีโชคเมื่อมีศรัทธาเชื่อความสัตรูของพระตถาคตพุทธเจา้าดังพระพุทธคุณทั้งเก้าบทที่แสดงมานี้ ตั้งมั่นเป็นใหญ่เหนืออสัตยิยะคือความไม่เชื่อคือมีความเชื่อความประสรุของประาถาคตพุทธเจ้าดังนี้ตั้งมัน่นไม่คลอนแคลนก็ชื่อว่าสัตทินสีอินรีย์คือศรัทธาอีกอย่างหนึ่ง ได้ตรัสแสดงไว้ถึงศรัทธาโดยยกเอาโสตาปฏิยังคะทั้งสี่ได้แก่มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้ามีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรมมีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสง์ มีศีลที่บริสุทธิ์ไม่เป็นทอ่อนไม่เป็นช่องไม่ด่างไม่พร้อยอันเป็นอริยกันตศีลศีลที่พระอริยเจ้าต้องการปรารถนาเป็นศีลที่เป็นไทยไม่เป็นทาตเป็นศีลที่ไม่ถูกกิเลสรูปคลำ้ำ คือเป็นศีลที่บริสุทธิ์เป็นศีลที่ถึงกิตใจใจเป็นศีลด้วยไม่เชื่อว่าใจคิดจะละเมิดแต่ว่าไม่กล้าละเมิดใจต้องไม่คิดที่จะละเมิดด้วยคือไม่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิทั้งสี่นี้เรียกว่าโสตาปฏิยังคะ คือเป็นองค์คุณองค์สมบัติที่จะให้บรรลุถึงกระแสธรรมเป็นโสดาบันบุคคลได้วิธียินรียินรีคือวิิยะข้อสองตัดอธิบายไว้ว่าปรารบคือเริ่มความเพียรเพื่อละอกุศลทั้งหลายเพื่อ ทำกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมมีกำลังประคองความเพียรไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายและได้ตัดแสดงอธิบายไว้อีกประการหนึ่งว่ามีความเพียรในสมปทานทั้งสี่สตินสีอินสีคือสติขอสาม ได้แก่เป็นภูมิสติประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่งระลึกนึกถึงการที่ทำคำที่พูดแม่นานได้และได้ตัดอธิบายไว้อีกประการหนึ่งคือมีสติในสติปัฏฐานทั้งสี่ สมาธินินสีอินรีคือสมาธิข้อสี่ตรัสอธิบายไว้ว่าเป็นภูกระทำการสละละวางอารมณ์คือเรื่องที่จิตคิดเรื่องที่จิตดำริเรื่องที่จิตหมกมุ่นถึงอันเป็นอารมณ์ประกอบไปด้วย โลภกรุหลงก็กระทำการสละวางอารมณ์เหล่านั้นได้สมาธิได้ความที่จิตเป็นเอกคตาคือมีอารมณ์ในกรรมฐานที่ตั้งไว้เป็นอันเดียวและได้ตรัสอธิบายไว้อีกประการหนึ่งว่า คือมีสมาธิที่แนบแน่นเป็นอัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่นบรรลุถึงรูประชานทั้งสี่ปัญญีสีอินรียคือปัญญาข้อห้าตรัสอธิบายไว้ว่าเป็นภูมิปัญญาประกอบด้วยปัญญาที่ รู้ทั่วถึงความเกิดความดับปัญญาที่ให้ถึงรู้เกิดดับหรือว่าปัญญาคือรู้ทั่วถึงเกิดดับอันเป็นอริยะคือที่ประเสริฐอันเป็นปัญญาที่เจาะแทงกิเลส ที่ให้ถึงความสิ้นทุกข์ได้โดยชอบอันหนึ่งได้ตรัสอธิบายไว้อีกว่าได้แก่มีปัญญารู้ในอริยสัจทั้งสี่คือรู้จักทุกข์รู้จักทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์รู้จักทุกกนิีร้วยความหลุดดับทุกรู้จัก ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติหรือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาทั้งห้านี้ที่ได้อบรมจนถึงเป็นใหญ่คือศรัทธาก็เป็นใหญ่ หนืออสัตยยะคือความไม่เชื่อดังที่ได้กล่าวแล้ววิริยะก็เป็นใหญ่เหนือความเกียจคร้านไม่ภาคเพียนปฏิบัติดังที่ได้กล่าวแล้วในข้อวิริยะสติก็เป็นใหญ่เหนือความหลงลืมสติสมาธิก็เป็นใหญ่ เหนือความฟุ้งซ่านเป็นต้นหรือจะเรียกว่าเหนือนิวรณ์ทั้งห้าก็ได้เหนือการมชั้นความพอใจรักใคร่ในกรรมพยาบาทความโกรธจนถึงหมายล้างพลานทำลายทีนมิทะัะความง,งมุวงหุนเคริบเพลิ่มอุทธจักกุจะความฟุ้งซ่รรานรำคาญ วิจิิจชาความเครือบแคลมสงสัยลังเลใจไม่แน่นอนสมาธิอบรมให้เป็นใหญ่เนื้อนิวณนเหล่านี้ดังที่ตรัสไว้ว่าสงบสงัดจากกามจากอกุศลธรรมทั้งหลายจิตได้สมาธิ ได้เอกะกะตาคือความที่มีอารมณ์เป็นอันเดียวและปัญญาก็อบรมจนถึงได้ปัญญาคือความรู้ที่เหนือความรู้ผิดหลงถือเอาผิดต่างๆเป็นความรู้ที่เข้าถึงสัจจะคือความจริงจนถึงขั้นที่เห็นเกิดดับ อย่างสูงก็ที่เป็นถึงเป็นอริยะที่เจาะแทงอาวิชาความไม่รู้หรือความรู้ผิดความหลงถือเอาผิดต่างๆได้ทำให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบได้ปัญญาดังนี้จึงเป็นปัญญินสี่สมาธิดังที่กล่าวนั้นจึงเป็นสมาธินสี่ สติที่กล่าวนั้นจึงเป็นสตินสีความเพียรที่กล่าวนั้นจึงเป็นวิริยินสีศรัทธาที่กล่าวนั้นจึงเป็นสตินสีการอบรมปฏิบัติให้มีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิและมีปัญญาดังที่กล่าวมาเป็นข้อที่พึงปฏิบัติ อบรมไปโดยลำดับให้เข้าทางของศรัทธาเป็นต้นตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้และเมื่อปฏิบัติให้เข้าทางดังนี้อยู่เรื่อยๆแล้วทั้งห้าข้อนี้ก็จะมีความเป็นใหญ่เหนือกิเลสอกุศลธรรมที่ตรงกันข้ามได้ไปโดยลำดับ ดังนี้แหละคืออินทรีย์อันเป็นข้อสำคัญที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะพึงปฏิบัติในธรรมะทั้งหอทั้งห้าข้อนี้ให้เป็นใหญ่เหนือกิเลสในจิตใจของตนต่อไปนี้ก็นั่งทำความสงบสืบต่อไป